สวัสดีครับ คลิปนี้พามาส่งงานครับ คลิปนี้เป็น วินติดท้ายรถไถครับ รุ่นนี้เป็นไซส์กลางครับ ไซส์กลาง ไซส์แบบมาตรฐาน ใช้ลากรถเกี่ยวคูโบต้า ร้อยห้าได้สบายครับ ถ้าถามว่ามันลากได้ถึงกี่ตัน ถ้ามันลากรถบนถนนน่ะ มันก็ลากได้เยอะครับ มันก็ แบบถ้าลากที่เรียบๆมันก็ได้ถึงนั่นแหละ ยี่สิบ ตันอ่ะ เออ แต่ถ้าลากแบบรถจม รถจม ถ้าลากรถจมนะ รถจมก็ จะพูดไงดีอะ อีกอย่างคือมันขึ้นอยู่กับการทดสลิงด้วยครับ ถ้าเราทดสลิงได้ แรง แรงลากมันก็เยอะครับ แรง แรงฉุดมันก็จะเยอะกว่า จากเราจะลากแบบเส้นเดียว ดึง ดึงตรง เราก็จะทบสลิงไปกลับไปกลับสัก สามสี่ รอบ แรงฉุดมันก็จะมากขึ้นครับ ลากระดับ สิบ ตันได้ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับ หน้างานด้วยว่าเราจะมีที่วางฐานเราไหม ถ้าฐานเราดี เราก็ลากได้เยอะครับ แต่ถ้าฐานเรายุบ เราก็จมเอง เซตนี้ลูกค้าเอาไปลาก คูโบต้ากับลูกค้ามีลูกค้ามีคูโบต้าสองคัน มีคูโบต้าเจ็ดสิบสองคัน แล้วก็มีรถใหญ่คันนึง รถเกี่ยวใหญ่คันนึงครับ ลูกค้าเจอปัญหาครับ เวลาแบบเกี่ยวๆไปเงี้ย ถ้าเกิดรถคันใดคันหนึ่งจม ลูกค้าก็ต้องย้ายรถอีกคันหนึ่งมาเพื่อช่วยอีกคัน ทำให้เสียเวลาครับ ลูกค้าเลย ลูกค้าเลยหามานานแล้วแหละ วินที่จะใช้กับรถไถ วินที่แบบรับแรงฉุดได้เยอะๆ ก็ลูกค้าก็มาเจอผมพอดี อ่า โอเค ลูกค้าอยากได้ ก็ลูกค้าก็เลยโอนมัดจำมาเลย คือเชื่อไหมว่าลูกค้ายังไม่เห็นของครับ ลูกค้าโอนมัดจำมาให้ผมเรียบร้อย โอ้โห ลูกค้าก็ ใจพอสมควรครับ ลูกค้าก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักผมเป็นการส่วนตัวนะ ไม่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซด้วย แต่แบบใจพี่แกได้จริง ซื้อของกับคนแปลกหน้า แต่โอเคครับ ไม่ ผมไม่ทำให้ผิดหวังหรอก ผมมีตัวตน เช็คเครดิตผมได้ เซตนี้ก็ลงสีเป็นที่เรียบร้อยครับ สีนี้ต้องดูต้องดูตอนกลางวันนะ เนี่ยตอนนี้ผมถือหลอดไฟอยู่เนี่ย มันเลยแบบเป็นสีม่วงๆออกม่วงๆออกดำม่วงๆไป แต่สีจริงสวยครับ สีจริงก็เป็น เนี่ยจะคล้ายๆของคูโบต้าเลย อันนี้คือยังรอสลิงครับ สลิงยังไม่มา บางคนถามว่าว่ามันสู้วินไฟฟ้าได้ไหมอ่างั้นผมถามกลับดีกว่าว่า คุณคิดว่าวินไฟฟ้ากับวินเฟือง อันไหนแรงบิดเยอะกว่ากัน อ่าผมขอตั้งคำถามอย่างนี้แล้วกัน อันนี้ก็ เดี๋ยวสลิงมาก่อนครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนลาก จะใช้รถตัวเองนี่แหละ ครับ ผูกเนี่ยคันนี้คือ ดี ซี เก้าสาม คันนี้คือ ดี ซี เก้าห้า อ่ะเดี๋ยวไม่ชัด คันนี้คือ ดี ซี เก้าห้า ครับ น้ำหนักสองคัน รวมกันก็ น่าจะอยู่ที่แปดตันครับ เดี๋ยวจะ ผูกสองคันนี้เข้าด้วยกันแล้วก็จะลากครับ เพื่อโชว์ประสิทธิภาพวินว่ามันไหวไหมถ้าลากรถขนาดแปดตัน เนื่องจากรอบที่แล้วผมใช้วินของผมอะที่เขาแชร์กัน เยอะๆคือผมลากรถผมเองรถคันนี้ก็น้ำหนักสี่ตันสามร้อยโล ล็อกเบรกครับ ล็อกเบรกคือลากมาแบบดิบๆเลย แต่หน้างานจริงเราไม่ได้จะล็อกกันครับหน้างานจริงคือรถเกี่ยวเดินช่วย แต่เพื่อเพื่ออยากรู้ประสิทธิภาพผมก็เลยล็อกเบรกรถตัวเอง เพื่อทำคลิปลงให้ เอฟ ซี ได้ดูคือหลายคนเรียกร้องมาครับว่าเออมันลากได้จริงเหรอ มันใช้กับรถไถรถไถจะมีปัญหากับ พี ที โอ ไหม รถไถเราไม่มีปัญหากับ พี ที โอ แน่นอนครับกับ พี ที โอ จะไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่ารถไถไม่ต้องออกแรงครับรถไถใช้รอบเครื่องเดินเบารอบเครื่องที่แปดร้อยรอบต่อนาที ใช้รอบเครื่องเดินเบาครับไม่ต้องเร่งคันเร่งช่วย ถ้าเกินกำลังรถไถแค่ดับไป หรือถ้า จะเร่งช่วยนิดนึง ก็ดีครับก็ได้เหมือนกัน แต่ที่ผมลากมา ทุกครั้งคือผมไม่ได้เหยียบคันเร่งครับผมปล่อยรอบเครื่องธรรมดา ให้มันดึงตัวมันเอง ยังไม่มีครั้งไหนครับที่ผมลากแล้วดับยังไม่มีครับ ใช้รอบเครื่องเดินเบารถไถผมตั้งรอบอยู่ที่หกร้อยรอบเองครับ หกร้อยรอบต่อนาที ถ้าเป็นรถที่แบบมาเดิมๆรอบจะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยหรือพันประมาณเนี้ย ฉะนั้นเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งช่วยครับเราปล่อยคันเร่งเลย ส่วนสเปคการใช้งานเดี๋ยวผมจะจะบอกไปตอนในในในคลิปหน้าแล้วกันในคลิปหน้าผมจะรีวิว ตอนลากสองคันเนี่ยผมจะรีวิวใช้วินตัวเนี้ยใช้วินตัวนี้แหละ ลากตอนลูกค้ามารับของผมจะจะลากให้ลูกค้าดู แล้วก็จะสอนวิธีใช้ วิธีใช้วินที่ถูกต้อง ถ้าเราใช้ของได้ได้ถูกต้องอะประสิทธิภาพมัน มันเกินตัวอยู่แล้วครับแต่ถ้าเราใช้ผิดต่อให้มีของดีแค่ไหนเราก็ ไม่ work ครับ แต่ถ้าเราใช้ถูกเนาะของเล็กๆอย่างเงี้ยเราสามารถทำให้มัน มันมีมูลค่านะอืม ถ้าเราใช้ผิดมันก็แค่นั้นแหละ เอาไว้เจอกันอีกทีตอน ตอนผมลากแล้วกันอ่ะลืมอธิบายไป เอ่อเซตนี้มีเพลานี่ครับเพลาตัวนี้ก็ชุดหนึ่งก็ สามพัน กว่าบาท เพลาชุดนี้คือแถมไปให้ลูกค้าเลยแล้วก็มีสลักมีอะไรคือพร้อมติดตั้งครับพร้อมใช้งาน อันนี้คือ เปิดฝาได้ครับไว้ ไว้หยอดจาระบี สเปคเกียร์สเปคเฟืองท้ายผมขอไม่บอกแล้วกันนะ เพราะว่า ผมเอามาทดรอบเพิ่มไม่ใช่ว่าเดิมๆใช้ได้นะคือต้องเอามาทดรอบเพิ่ม ส่วนอะไหล่ เผื่อสึกหรอเนาะอะไหล่ผมจะบอกลูกค้าไปว่ามันเทียบได้กับรุ่นไหน แต่ตั้งแต่ที่ผมใช้มาผมก็ไม่เจอปัญหานะผมก็อัดแต่งานหนักๆมันโดยตลอดแต่ผมก็ไม่เจอปัญหา แต่ทางที่ดีคือเราต้องบอกสเปคอะไหล่สเปคสเปคทุกอย่างให้ลูกค้ารับรู้ให้ลูกค้ารับทราบว่า มันใช้ของรุ่นนี้รุ่นนี้นะถ้าเกิดสึกหรอก็ไปหาซื้อของรุ่นนี้มาใส่ได้ ประมาณนี้ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ หมดอันจะพูดแล้วแหละ <laughs> ส่วนใครที่อยากจะสั่งจองสั่งทำก็ รีบๆไปนะครับเพราะว่าผมจะปิดปิดปิดรับจองแค่แค่สิ้นเดือนนี้ เนื่องจากว่าผมก็ต้องลงเกี่ยวข้าวเหมือนกันอืม ส่วนใครที่จมอยู่ละแวกนี้ผมก็ติดต่อผมมาได้ครับราคาก็ขึ้นอยู่ที่หน้างาน สโลแกนก็เช่นเคยครับไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ